นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราเล่นน้ำที่สระกันเสร็จแล้วนะนี่ตอนนี้เราก็ลงมาที่ชายหาดกันนะคะทุกคนไปดีไซน์กับเกลลี่เขากำลังขุดปูกันอยู่นะทุกคนไปดูกัน รูปูใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนที่ฝนตกอ่ะแม่กุ้งมายืนดูกับน้องธันวาใช่ไหมครับเราเห็นปูออกมาจากรูใช่ไหมครับ
ได้ นี่
รูนี้เลยใช่ไหมครับ
นูนี้
ใช
เจ้า
่
เจ้านู
<laughs> น้องเห็นมันออกมาจากรูนี้เลยใช่ไหม ช่วยกันขุดช่วยกันขุดดูซิยังอยู่ไหมอ่ะ
นู
อยู่อย่าให้รูมันหายนะ ปูอยู่ในรูขุดไปขุดมารูปูหายไป <laughs> โอ้โหขุดกันใหญ่เลยทุกคน ขุดไปขุดมาจะเจอปูไหมเนี่ย
รูหายแล้ว รูหายแล้วรูหายไปแล้วอ่ะ
รูหายไปแล้วเหรอ
รูหายไปแล้วมีไปหารูอื่นก่อน
เอ้าอย่าให้รูหายนะ
หารูอื่นก่อน
มาไหนแม่กุ้งลองขุดหน่อยขอขุดหน่อย หารูอื่นเลยเหรอเอ้าหารูหายจริงด้วยทุกคน เอ้าขุดไปขุดมารูหายนี่ไงนี่ไงแม่กุ้งเจอแล้วธันวารูอ่ะเจอรูแล้วนี่นี่แม่กุ้งขุดให้นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ธันวา
พี่ใจ เจอแล้วพี่ใจ
นะแม่กุ้งขุดให้ไหนดูที่อาจจะมีปูอยู่นี้ก็ได้
พี่ใจพี่ใจ
เอาพี่เรียกแล้วไหนไปดูพี่สิ ไหน นี่อันนี้ก็ใช่นะเนี่ยรูเนี้ยเนี่ยรูเบลอเลย รูนี้ก็ใช่ลองขุดสิ อย่าให้มันหายไปอีกนะ ขุดดีๆนะอย่าให้รูหายอีกนะ
เอา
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 ขุดทีละหน่อยดีไซน์ด้านนี้ขุดสิด้านนี้ด้านนี้
เอา จะมีอีก
ตรงนู้นนี่ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะแม่เกดพี่ใหม่แล้วก็พี่หยกกำลังถ่าย MV เพลงกันอยู่นะคะ ทุกคนพี่ดีไซน์จะลองขุดรูนั้นนั่นแหละขุดเลย มานี่แม่ขุดให้ดู ขุดนี้ดิ โหรูมันลึกมากเลยเนี่ย
หนูมันรู้
ธันวาไม่ต้องขุดตรงนั้นธันวาไม่ต้องขุดตรงนั้นมาขุดรูปูตรงนี้ เนี่ยรูปูเนี่ย
เดี๋ยวไปหาที่อื่น อ่ะ
ก็ จะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็จะมาเนี่ย
น่าจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็จะได้มาเนี่ย
ไม่ได้แน่เลยไม่ได้กินปูนะวันเนี้ยวันนี้ขุดปูไม่ได้ไม่ได้กินข้าวนะ ฮะ อ้าวขุดไปขุดมาหินมาอุดรูซะเลย <laughs> น้องนี่ไงรูอยู่นี่
ฮะ
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวรูหายเดี๋ยวแม่กุ้งหารูก่อนนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย พี่ดีไซน์รูมันโค้ง เฮ้ยทุกคนรูมันลึกนี่เห็นแล้วเจอรูแล้วเนี่ยพี่เกียว ไปเอาน้ำมาเราไปเอาน้ำมากอกดีไหม เอาไปเราลองไปเอาน้ำทะเลมากอกรูมันดีไหม
โอเค
เอาจะได้กันไหมเนี่ยเอาเร็วทุกคน <laughs> แล้วน้ำมาแล้วตัก นี่ไปยืนอยู่ตรงหินนะสิระวังล้มด้วยนะ เอาแล้วทุกคนจะได้ไหมงานนี้จะเอาน้ำไป <laughs> กอกรูปูจะได้ไหมดีไซน์ได้แล้วแล้วพี่เกลลี่ได้ยัง
ได้แล้ว
แล้วพี่เกลลี่แล้วดีไซน์ได้แล้วไปรอพี่เกลลี่ก่อน นี่ดีไซน์ได้แล้วนั่นแหละพี่เกลลี่ได้ยังไป กอกรูปูกันดูซิมันจะออกมาไหม นี่พ่อป๋องลงมาแล้วนะคะทุกคน มันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเนาะ ถ้าย้อนแสงมันก็จะมืดเลยเดี๋ยวหยอดรูกันอยู่รูเดียวกันรูไหนก็หยอดรูนั้น ให้น้องหยอดบ้างให้น้องหยอดบ้าง ระวังระวังหกใส่น้องระวังหกใส่พี่ หยอดเลยหยอดเลยไหนดูดิโอ้รูใหญ่มากโอ้ รูปูไปเอาอีกไปเอาอีกไหม
ไม่เอาอีก
ไปเอาให้พี่ไปตักอีก โอ้ดูทุกคน ต้องขุดพี่เกล
นั่นไง
อะไรอะไร อะไรอะไรเราจะขุดจนปูออกมาได้ไหมเนี่ยใครตักให้น้องธันวาใครตักให้น้อง ใครตักให้น้อง ธันวาใครตักน้ำให้น้องครับ
พ่อป๋อน
พ่อป๋องอ๋อไปดูเดินอย่างระมัดระวังน้ำจะหกหมดแล้ว หนูพี่เกลถังเบลเลอร์เลยพี่เกลเทซิไหนรูมันหายอะพี่เกล พี่รอก่อนใจเย็นทีละคนเทไปเทมารูหายแล้วทุกคนเอ้า ทรายอุดรูหมดแล้ว เอ้าเทไปเทมาทรายอุดรูหมดเลย <laughs> รูหาย เอ้า จะได้ปูไหมเนี่ยวันเนี้ยวันนี้จับปูไม่ได้ไม่ได้กินข้าวนะรู้เปล่า รู้ไหม
ป๋อน
พ่อปอนนี่แล้วครับผมจะไปตักน้ำ <laughs> ได้ไหมคะเมื่อกี้ ไม่ได้ใช่ป่ะเอ้ยหาปูไม่ได้วันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวแล้วพี่เกลทำไงดี
พี่คะเอาหอยด้วยค่ะ
<laughs> โอเคงั้นเราเปลี่ยนเป็นหอยกันดีกว่าไหมแต่นี่นะทุกคนวันนี้นะเรามาขุดรูหาปูกันนะทุกคนแต่ไม่ได้เนาะหายากเนาะไป หาไม่ง่ายเลยนะทุกคนแสดงว่าปูที่เรากินกันเนี่ยเขาไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะเนาะ
ใช่
ไปหาไม่ได้ก็ไม่หาละวันนี้ไม่กินละปูอ่ะกินข้าวกับผัดผักแทนละกัน <laughs> ไปโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน